กีฬาๆเป็นยาวิเศษฮ้าไฮ้ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงในรอบที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเองนะครับก็จะอยู่ร่วมกลุ่ม F กับแคนาดานะครับ และทีมชาติไทยเองก็อยู่ในลำดับ 4 ของตาราง ส่วนแคนาดาอยู่อันดับที่ 7 ก็มีบทวิเคราะห์ออกมาต่างๆ นานามากมายเลยนะครับว่าทีมชาติไทยเราจะสามารถชนะทีมแคนาดาไปได้ ถึงแม้ว่าสถิติต่างๆนะครับที่พบกันมา เราจะสามารถเอาชนะแคนาดาไปได้ในทุกๆรอบ แต่ก็ไม่อยากให้ทีมชาติไทยของเราประมาทนะครับ เพราะว่าทีมชาติแคนาดาเองเขาก็เคยล้มยักษ์มาเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ แล้วทีมแคนาดาไปล้มยักษ์ตอนไหนอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อครั้งสมัยก่อนนู้น VNL 2022 จบการแข่งขันทีมชาติแคนาดาอยู่อันดับที่ 12 สามารถชนะได้ 4 แมตช์ และแมตช์แรกนะครับสามารถชนะโดมินิกันไปได้ 3 เซต และในแมตช์ที่ 2 ที่ชนะก็เป็นเกาหลีใต้ แคนาดาชนะไป 3-0 เซต แต่ตอนนั้นเกาหลีใต้อยู่ขาลงนะครับ เป็นทีมที่ใจดี ชอบแจกแต้ม มาในแมตช์ที่ 3 แคนาดาก็ชนะเบลเยียมไปได้ 3-1 เซต ไม่ธรรมดาซะแล้วสำหรับแคนาดา และแมตช์ที่ 4 ใน VNL แคนาดาก็สามารถชนะตุรกีไปได้ 3-1 เซต เดี๋ยวเรามาลองเทียบกันดูนะครับว่า VNL ไทยเราชนะใครมาบ้าง ใน VNL 2022 นะครับ ไทยสามารถชนะได้ 5 แมตช์นะครับ แมตช์ที่ 1 ไทยเปิดหัวม้วนด้วยการชนะบัลแกเรีย 3-0 เซต ฮือฮามากเลยนะครับณตอนนั้นเพราะว่าเป็นชุดเจน 2 ของเรานะครับ เต็มระบบในครั้งแรก และในแมตช์ที่ 2 นะครับ ตอกย้ำความปัง ไทยชนะเซอร์เบียไป 3-2 เซต เปิดตำนานการล้มยักษ์ของเจเนเรชันรุ่นที่ 2 นะครับ และในแมตช์ที่ 3 นี้มันก็เป็นแมตช์หยุดโลกเลยนะครับ เพราะว่าทีมชาติไทยได้ล้มทีมชาติจีนนะครับ ซึ่งตอนนั้นทีมชาติจีนเนี่ยอยู่ลำดับที่ 2 ของโลก ชนะจีนไปได้นะครับ 3-2 เซต แล้วตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ก็ได้เริ่มขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ และเกมที่ 4 นี่แหละครับสำคัญ ไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต แคนาดาก็ได้โค่นทีมใหญ่อย่างตุรกีแล้วก็โดมินิกันลงไป ก็ถือว่าเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ และเราทีมชาติไทยเราก็แจ็คไปฆ่าแจ็คอีกทีหนึ่งเอ๊ะ ยังไงกัน และในแมตช์ที่ 5 นะครับ ทีมชาติไทยก็ได้ชนะทีมเกาหลีใต้ไปนะครับ 3-0 เซต น่าสงสารทีมเกาหลีใต้มากเลยนะครับ จบรายการ VNL นี่หาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับ มาดูสถิติในรอบแรกกันบ้างนะครับที่ผ่านมานี้ ทีมชาติแคนาดานะครับสามารถชนะมาได้ 3 แมตช์นะครับ แมตช์แรกนะครับแคนาดาสามารถชนะคาซัคสถาน 3-0 นะครับ แมตช์ที่ 2 นะครับชนะบัลแกเรียนะครับ3-1 เซต และในแมตช์ที่ 3 แคนาดาก็ชนะเยอรมนีนะครับ3-2 เซต ซึ่งเยอรมนีนี่เราก็ต้อง ได้เจอกันนะครับในรอบนี้ จะเห็นได้ว่าในรายการชิงแชมป์โลกนะครับความเข้มข้นมันจะมากกว่า VNL เพราะฉะนั้นนะครับทีมแคนาดารอบนี้ก็ไม่ได้เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องไปฆ่าแจ็คอีกทีหนึ่ง มาดูของไทยกันบ้างนะครับในรอบแรกชิงแชมป์โลก แมตช์แรกเราสามารถชนะตุรกีไปได้นะครับ 3-2 เซต แมตช์ที่ 2 เราชนะโครเอเชีย 3-0 เซต แมตช์ที่ 3 เราชนะเกาหลี 3-0 เซต และปิดแมตช์ที่ 4 สวยๆ ด้วยการเอาชนะโดมินิกันไป 3-2 เซต จะเห็นได้ว่าใน 2 รายการนะครับทั้ง VNL 2022 และรายการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับ สถิติของไทยจะดีกว่าของแคนาดา แต่โค้ชด่วนนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าเราจะไม่ประมาทนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของเรานะครับ ที่เราจะสามารถทำแต้มสะสมคะแนนนะครับ เพื่อรายการที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นั่นก็คือโอลิมปิก เพราะในรอบ 2 นี้นะครับ ถ้าเราสามารถชนะได้อีก 2 เกม มันก็จะเป็นเครื่องการันตีนะครับว่าเราจะสามารถเข้าสู่รอบ 3 ได้แบบใสๆนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักตบทีมชาติไทยของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกีฬาๆเป็นยาวิเศษ ฮ้าไฮ้ฮ้าไฮ้ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ